หลายคนมีความสงสัยว่าทำไมทำดีแล้วถึงไม่ได้ดี แล้วเราเคยพิจารณาตรวจสอบหรือเปล่าว่าเรานั้นได้คิดดี เรานั้นได้พูดสิ่งที่ดีๆ เรานั้นได้ทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์กับชีวิตของเราเองด้วยหรือไม่ หลายคนไปทำบุญที่วัด หลายคนสวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรม และทำสิ่งอื่นๆอีกมากมายบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้คนมากมาย แต่แล้วเมื่อกลับมาบ้านก็ยังเป็นทุกข์ ก็ยังโศกเศร้า ก็ยังเศร้าหมอง มีความยากจนข้นแค้นหลายๆอย่างที่ทำให้เป็นทุกข์ใจอยู่ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น แล้วหลายๆคนก็ตัดพ้อต่อว่า ว่าทำดีทำบุญแล้วทำไมถึงไม่ได้ดี ทำไมจึงยังมีความทุกข์ความเศร้าความเดือดร้อนต่างๆในชีวิตอยู่ ก็เพราะว่าเรายังคิดไม่ดีกับตัวเราเองอยู่ บางครั้งเราหลงลืมอะไรบางอย่างแล้วเราก็ตำหนิต่อว่าตัวเราเอง เราโทษตัวเราเองทุกครั้งที่เราหลงลืมหรือจำอะไรไม่ได้ว่าเราวางสิ่งของต่างๆเอาไว้ตรงไหน บางทีเราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ผิดพลาด เราก็ต่อว่าตัวเอง เราก็ด่าทอตัวเอง เราไม่ได้เมตตาตัวเอง เราไม่ได้ทำดีกับตัวเอง เราพูดไม่ดีกับตัวเราเอง ซึ่งก็คือจิตวิญญาณดวงหนึ่งที่อยู่ในตัวเรานั้น เราทำไม่ดีต่อจิตวิญญาณดวงหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวตนภายในของเรา นั่นแหละค่ะ จึงเป็นการที่เราทำไม่ดี คิดไม่ดี และพูดไม่ดีต่อตัวเราเอง ต่อจิตวิญญาณภายในของตัวเราเอง ในเมื่อเราทำไม่ดี เราจึงได้รับผลที่ไม่ดีในชีวิต จึงได้รับผลเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนในจิตใจ ความทุกข์ยากลำบากข้นแค้นต่างๆจากภายนอก ก็เพราะว่าภายในนั้นยังไม่ได้ทำดีกับตัวเอง ยังไม่ได้คิดดีกับตัวเอง ยังไม่ได้พูดดีกับตัวเอง ฉันเชื่อว่าถ้าเราเข้าใจจริงๆในสาระของคำว่าธรรมะก็คือธรรมชาติ ก็คือหนึ่งเดียวกับกฎธรรมชาติที่สอดคล้องกันอย่างมาก เพราะว่ากฎธรรมชาติเป็นกฎพื้นฐานของชีวิตมนุษย์ทุกๆคน ถ้าเราทำตัวได้สอดคล้องกลมกลืนกับธรรมชาติ เราก็จะมีชีวิตอย่างสุขสงบ และได้รับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ตามสิทธิอันชอบธรรมที่มนุษย์ทุกๆคนจะได้รับ แต่บางคนอาจจะไม่รู้ในเรื่องนี้ หรือพูดง่ายๆว่ายังเข้าไม่ถึงธรรมะหรือธรรมชาติของมนุษย์อย่างแท้จริง จึงทำให้ยังคิดว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีอยู่นั่นเอง ทั้งที่จริงแล้วเราทำไม่ดีกับตัวเราเองต่อจิตวิญญาณดวงหนึ่งที่อยู่ภายในตัวของเราเองอยู่